กลับจากวันเกิดแล้วมาเที่ยวทะเลต่อสาวๆ แต่ว่าวันนี้อากาศไม่ให้ อากาศไม่ให้มากเพราะว่ามีฝนนิดหน่อย แล้วก็ลมด้วย ไม่มีแดดวันนี้ อืม ริมทะเล
Hej Liv! Hej Liv! Titta där!
กับลูกและพ่อทีนี้ กลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง <laughs> เวียนหัว คุณพ่อเลี้ยงลูก <laughs> จัสมินกับเพื่อน ป๊าป๊าก็มาเล่นด้วย กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งสองพ่อลูก สองคุณพ่อ ลงแล้วคุณพ่อหนึ่ง เซบาย บ่ไหว สามพ่อเลี้ยงลูก บ้านนี้ผู้ชายเลี้ยงลูก สามพ่อจ้ะ พาลูกมาเล่น ว้าว
Jag får helikopter. Hon vill inte vara där.
อู้ฟีนไหมลูก
Mamma.
Här, håll i sidan du då.
Pappa, vi är här igår, Jolin och jag. Då kan Jolin gå här. Då håller hon här uppe.
Igår? Det tror jag inte.
Ups!
Vänta lite, man kan ju komma upp så här.
จิลิน Ups!
Man får inte.
Ups! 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 จิลิน อุ้ยดุกติ๊ก วันนี้ที่ทะเลใกล้บ้านค่ะ
Man ramlar som små frön.
ให้มาลอง ไปแม่จุลิน จุลินก่อน ทานโกจุลิน <laughs> ทานเชนวัตตัน ทานโก มากล่าวขาลงน้ำ น้ำเย็น
Du är inte som din pappa. Pappa var som hon, då sprang jag bara rakt ut i vattnet.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ย่านน้ำเย็นมากล้าลงน้ำอยู่ลิ้น อันนี้แค่ให้ลองมาสัมผัสดูนะคะ
Är det kallt, Jolin?
วันนี้อากาศไม่ดีฝน เอ่อ ไม่มีแดด ฝนตกนิดหน่อย พาเด็กมา เล่นแถวทะเล บ่กล้าลงเลยวะ Du kan ta den också, Jolin, om du vill.
Inte kallt!
Ja.
Där.
โอ้ มีคนไปนั่งเล่นกันปลาไม่หนาวเลย
Vad vatten?
ที่จริงมันเย็นมาก เอาลงไปแม่ขึ้นมาอย่าง
Mm.
ป้าวินพลูว่า พ่ออยากลอง
Pappa, vill du prova vatten?
พ่ออยากลอง พ่ออยากลองค่ะ
Mm.
<laughs>
Ja, det är skönt.
อ้าว เริ่มปรับอุณหภูมิได้บอกว่าสบายมาสั่นเพนมา ยูลินอักตาเด
Jag ska inte bli blöt.
เบลอแล้วยูลินเปียกแล้ว เรียดานเบลอ
Ja,
Mamma, jag skulle bara...
kasta inte sand, Jolin.
Mamma, jag skulle bara torka här.
Bara gräva lite.
อืม
Det var ju skönt.
โอ้เนี่ยเมีย <laughs> ซิมมาซิมมาแล้ว
Det var så grunt så varmvatten blåser in.
อือฮึ
Kom här.
มันแห้งมาซ่า มันแห้งมาซ่า ประกาศลงน้ำดอก มีคนท้าให้แม่บอกว่าลองไปสัมผัสดูสิ เราก็ จะ
Mamma, gå och känna nu.
เราก็จะ
Mamma, gå och känna.
เอ่อ ตอบรับคำท้านะคะ ถอดถุงเท้ากัน เอาสูตรว่ายน้ำมานำอยู่แต่ว่า
Ja, när vi kommer hem sen så blir det
เอาสูตรมา เอาสูตรว่ายน้ำมาอยู่แต่ว่ามื้อนี้มันบ่แดดประกาศลง
Kom här! Det är ju varmt.
ว่าจังได๋
Det var jätteskönt.
Mamma, kom närmare mamma så det är skönt.
มึงนะ อ้าวมาขีดตัวกันลงน้ำ
Nej, tyckte det var kallt.
ข้าวหนาวกันหนาวมาหลอกกันลงน้ำอะไรอื้อ
Det var jättebra.
<laughs> จูลิน อ๋อ nu โอเค Först när känna vatten så jättekallt ตอนลงมาครั้งแรกมันโคตรหนาวเลย แต่ตอนนี้พอเราเราอยู่เล่นไปเล่นมาแล้วมันก็โอเค ปรับ <laughs> นั่งอันหนึ่งอยากลงน้ำชุดว่ายน้ำเอามาอยู่แต่ว่าอยู่รถ
Nej, jag är inte blöt här. Jag är...
เพื่อนเพื่อนปรับอากาศได้แล้ว เพื่อนอยากลงคุณนะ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 สองพอลูกออกไปไกลๆ
Ett stor sten!
วู้
Vad?
วอส Stor sten
Jag med det.
จูลิน kan inte gå จูลิน har kort ben ขาเธอสั่นเธอไปน้ำโมบไดเธอต้องอยู่นี่ จูลิน vänta แฮเดินออกไปไกลมากแต่มันไม่ลึกนะคะทุกคน <laughs> มาแล้ว
Det var precis det jag
เลียดัน
kände.
เรียบร้อย ชุดบะหมี่เรียบร้อย เปียกแล้ว ก่อนหมู
Oh no, oh no,
Oh no Oh no Oh no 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 no
oh no, oh no, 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 oh no.
มาเล่นน้ำกลับมาเราก็จะพาเด็กมาเติมพลังที่ซิบิลลาเสร็จแล้วเด็กๆก็ได้ของเล่นด้วยค่ะ
Bicycle.
ที่นี่มีของเล่นให้เด็กด้วย จูลินก็มีเหมือนกันค่ะ คนละอันเลย
Var våran?
อาหารมาเสิร์ฟแล้วจ้า ของใครบ้างเอ่ย ของใครบ้างเอ่ย ของแม่กับของลูกไม่ใช่
Julin här,
อันนี้ของแม
han min.
่ เบอร์เกอร์ อันนั้นก็เบอร์เกอร์ของป๊าของลูกต้องคนกับป้าป้าป้าคนเสิร์ฟ
Oj!
Oh.
ป้าป้าเป็นคนเสิร์ฟ
Oj, så. Jag tror jag har fått sand bak i byxorna efter dig. <laughs>
No.
Ja, det är varmt så du var försiktig.
อิ่มแล้วกลับบ้านได้ค่ะ อีกไหมลูก
Mamma, den här för dig.
โย่
Mamma, den, den här för dig.
โอเค ดอกไม้สวยให้แม่ตลอดเลย
För mig.
วันนี้ของวันของเด็กจบไป เหนื่อยมาก ไปถึงบ้านคงจะหลับสบาย